โทรให้ทีมงานมันมาลัดถ่ากินเค้กสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน หากมาแต่กินวันเกิดลุง
ไปลุงแดงนะ
ยังก็เลยเห็น ก็เลยห่อมาสู่สุพรรณกิน
ไหนนะขาทำลุงแดง
ยัง ให้ยังบ่ไหนบ่ทันได้เห็นลุงแดง
สบายดีพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากิน
แม่น้องมินนี่เอามาแต่บัดละมอง
วันเกิดไทยเนาะอันนี้นะลูก วันเกิดลุงเพิ่นบ่
เออมันเกิดลุงบอยเพิ่น
มัน Happy birthday to you เด้อ
แกโตโน่
ว่าเป็นบ่เป็นได้นะ
อายับเข้าในพุ่น
ให้สุขภาพอยู่ดีแข็งแรงเด้อกินก็ได้ให้ร่ำให้รวยเด้อบ่ให้ช่วยจักเทื่อ
บ่ได้เอากระตุกมาก็ยังดอก ไปยับเข้า
ใช้หัวหน้าได้คือบ่มาหัวหน้านะ
เออคือบ่เอิ้นแล้ว
บ่แล้วเฮ้ย
อ่ะ
เอา
เอาแล้วเขาจะยุ่งเพื่อนแล้วบ่ได้มาก็ยาแล้ว
บอกแล้วอยู่ค่ะ
อย่าเฮ็ดปากเด้อปากเปิดแล้วนั่งกินดีๆลูกนั่งกิน
ไปเอิ้นมัน อามินเอิ้นให้มาเดี๋ยวนี้ว่าสิ
เอิ้นผู้ดอนมากินได้ไหม
โอ้ไปเลิกที่ข้านเมื่อนะ
อืม
อยู่น้ำลาว
โทรเอา
นี่โทรของเจ้า
มา
ผู้ดอนแล้วก็บ่
อืมกิน
โลดลูกละ
ยาดอนบ่อยู่โอ๊ตโอ้ไปเที่ยว
นี่ดอนไปเที่ยวท่าแขกคนเมืองยมราชผม
ป่าบ่ค่ะ ใส่ถ้วยบนลายอยู่บ่ เอาไปใส่เค้กเบิดเลย โอ้ย
ก็สิตักกินก็บ่ ตักให้ลูกให้หลานอะไรได้นี่นะ
มันลายเดียว
เอาไปอาบน้ำมาสิอาบน้ำแม่มันน้องมันแม่น้องมันนี่ว่าเดี๋ยวมาทันอาบได้ย้ายเขาว่าทำไม
อยู่ดีๆได้ลูก
อยู่ดีๆกินดีๆค่ะ
ดีได้จ้า
ยังบ่ได้กินซะเลยเนี่ย
บอกให้นี่
ห่อของกินมาสู่ทีมงานกิน
ทีมงานบอก
ทีมงานซอกินเกี้ย
แล้วนะ
ป้าอาจารย์เนี่ยเด้อ
มากินเค้กนี่มากินยังไม่มิ้นเอามาเนี่ยยำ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 เนี่ยมา
มีกิบงาม
เห็นบ่ มา หอยอิ่มกับมากินเนี่ยมึงนู่นน่ะเขาได้ยังมาเยอะแยะเลยนี่
มาเด้อมาเด้อบ่
มา
เออเค้กคือแซ่บ
ทั้งเค้กทั้ง ตีนไก่นี่
โอ้โห เป็นแนวกินตัวนี้
ร้อยร้อยร้อย
ทั้งย
โอ้
แค่เสือแม่ปั้นขนม มาพี่แค่เสือ
ทางปลาเผา
โอ้โอ้ยกินข้าวอิ่มเลย จกคอ
เสียใจด้วย
จกคอออกเลยกันแนวนี้
โทรบอกเนาะ
อ่ะ
ไม่ การโทรบอกมันกับเปลืองแต่ว่าเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็ย่างลงมาแต่เฮือนตรงใดนี่
โอ้ยสวดเจ้าคนสัก พี่น้องเอ้ย
มันมาให้มากินพะย่านเปลือกเลย
ไม่ จะนายชุดเจ้าสางทองค่ะ
อย่าตีทองจากไคแลนด์
โอ้นางอยากกินมันเบิดสักก้อนน่ะเด้เด้
นั่นแล้วก็ได้กินบนอยู่ซื่อ
ลูกหลานก็ได้
จ้าจะหนากูก็บ่มากันเดี๋ยวนี้คัน
เอาขึ้นแน่มอนนะเอาขึ้นแน่
น่าสิช้ำนึงนี่ถึงนะ
มาลงใจ คันได้กินแล้วก็ถึงหนึ่งน้องนั่นนี่แหละ
นั่นแล้วจังหวะอย่าโทรมา
มึงบัดนี้แซ่บกว่าจะกินผู้เดียวอยู่บ่โลด
โทรมาปะเดี๋ยวนี้แล้วบอกบุรีบุมบ้า
อาสิมาอยู่ลุมอนนะ
เออเออเออ
เอื้อเอื้อแล้ว มันมาจังหวะ
มาอยู่ดิ ไว้ให้ปูดอนเนี่ยตีนมันนะเราบ่มาก็ได้แบ่งไว้แล้ว
ลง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 
กินเบิดดอกนั่นนะ
โอ้คือมะนาวถ้ากินมันคือสีน้ำบัดนี้ นะกระชั้นเลย
มีหยังน้ำจิ้ม
นั่งลงนั่งลงมันเผ็ดไปลูกเอ้ย นางเอ้ย
กินข้าวแล้วก็ย่างลงมานี่กินบักอิ่มๆนึง
มันทูเสือมันทูเสือ
มันกับแนวนั่นแหละมันบ่อยากมือเอาหลาย
ห้อยมีแต่กินข้าวแล้วแล้วก็สิข้าวบนนอนแล้วว่ะ
ผู้เดียวทางบริยานเนาะ
กินข้าวแล้วก็สิข้าวบนนอนว่ะ
ข้างละกาคุกมัน
เที่ยวทางลื่น
โอ้กินให้มันเบิดซะก่อนลูก บ่เบิดลูกมาให้มามาให้มาให้กินกันเดือน
บ่มาอด
อดเลยวันนี้ปลาเผา
ปลาเผา
โอ้โห
มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
มามาเขาจะไปตั้งกล้องข้างหน้าเจ้าชิกออกดูเขาจะไปตั้งกล้องข้างหน้า
ช็อกโกแลตกินช็อกโกแลต
เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
หัวหน้าก็เอื้อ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 อยู่ก็จักสิมาหรือบ่วะ
แล้วไป
สดรส
เด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
พี่น้องกิน
ยัง
จะมันออกเนี่ย จด
โอ้ยเหงาเอ้ยยังมาสูงยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อน
อย่าเอาลงตามนะมันติดเสือแล้วนี่
คืออะไรกับปู
กิน
กิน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 
อยากได้คืออะไรกับปู เนาะเฉพาะแต่
อันนี้เอาไปทางอย่างนี้
ฮะกินหมูนี่
ไปโลดเอาไปโลดของเฮาอยู่เอาไปดอก
ยกมาใส่ถ้วยแล้วนะ
เอื้อเอื้อไปบ่มา
เอาออกก่อน
เอื้อชื่อหมดแล้ว ของเรากินข้าว
เบิ่งเอากุ้งให้เล็กน้อยกับปูนาโต้
ของเรากินข้าวอิ่มแล้วบ่มาได้
ไอ้แจ๊แตก
เดี๋ยวยังมาเด้อ
ไม่ค
ไม่ครับกินไหมไม่ครับ เดี๋ยวเด้อปะนี่เด้อ
ไม่ก็มึงใช้ถ้วยนั่นก็
เขาอิ่มก่อนเอ้ย
ำอ๋อ
จะโตกับอี
ปลานะ เอามาขอ
กินอิ่มมากนี่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะกินเท่าไรเนี่ย
ด่าไปกินคือกันบ่ ไปสิบ่อิ่ม
น้องเอาปลาดิม
ไปสิบ่อิ่มห้องเมาเขาใช้ก็ได้
หิวเขา
ไม่โทรมานัดเลย ยันว่าบริมาเลยบริมาไว
อันพญามอนน่ะเสื่องโทรศัพท์เตี้ยอะไรค่ะ เสื่องแล้วมันละหาหา บ้านนี้ก็เชนเพิ่นไม่เฒ่านี่แหละโทรไปนั่นนะพ่อใหญ่ว่ากูลูกอุตส่าห์เสื่อง ไม่เฒ่าโทรไปมาเห็นพอดีอยู่นักซื้อนักกองเสื้อน่ะ
เที่ยงมาเวเนต
ไม่นี่
เออพ่อใหญ่น่ะเสื่องไว้นะเสื้อนั้นเสื่องร้านน่ะร้านละหาหาบ่ ไม่เฒ่ามินโทรมาแล้วมันอะไรอยู่นะหันมันว่านั่นนี่หังแนวมันดังอยู่นะหัน เฮาเป็นสิตาย
เสียแผนเบิดบ่
อ้าวนี่ กินเป็นบ่บ่เป็น
บุญมาแล้ว
มาทั่วมื้ออื่นเขาแล้วเขาเจ้าหักกัน
แม่นว่ามันนะพวกคืออยู่ซึ่งมันนะคำคู่
คุณสมบัติได้
สมบัติมันนี่เนาะ
เขาเลิกแล้วบ่แม่นบ่ เอายังอีก
อีหยังก็ลาน้อย
แล้วน้อยมีใช่บ่
ไปหากับที่ชาวเล่งไป
เพื่อวางวันที่หาวางผ่านมากับบุญ
ก็ชีว่าเนี่ยเห็นคือควรเอาลงเฟซว่าร้านรับไปเพาะ
เอา
เมื่อวานเนี่ย
แม่นบ่
นี่คือจะแม่นยัง
ก็จะให้เขาแช่อยู่หาหน่อยนี่แหละ
มันนี่ก็แม่น มันละคู่
โอ้ยเฮ้ย
เรากระเดียเนาะ
เดี๋ยวมาครีม
เออมันแซ่บ
ตักให้มัน
ไปเบิ่งน้ำเรื่องอีกมื้ออื่น
ใช่หรอ
มันน่ะพวกเขานี่แหละ
ลืมเรื่องป่ะ
พวกแม่
เมื่อแล้วปวดปลา
เดี๋ยว
ใช่ป่ะบ่มีอีหยัง
กินนี่ได้ไหมกิน เอากินคนปลา
แซ่บไหม
แล้ว
ยกโป้
ปลายังไว้อยู่ในตู้
กูเรียกว่ามันพันละสะดอก
สมบัติที่เขานอนนั่นเฮ้ยปากออกมาเนาะ ตรงนั้นที่เอามันเขานอน
ไม่ก้นเลยแหละปลานี่ปะ
มาอ่ะ
มันกินไก่นะแม่
ไม่มาล่ะ
เยอะ
มันจะเงา
มันมาแข็งแล้ว
มันจะเงา
เอากินได้เยอะมึง
เจ้าฮะอ๋อ
นี่เอามือแล้วบัดนี้บ่มันสนัดบ่วง
แต่เอาที่เธอสบายใจ
มันแซ่บอันครีมมันได้อินมันครีมมัน
บี้ไม่ปลาเลย
ตายไม่เคย
ตายตัวแบบจะกินตัวใดบ่
แม่หลายแนวเมื่อปลามันตัวหนึ่งหมดอ่ะ มาจากปลาปลาปลาหนึ่งไม่สู้ข่อยไปเห็นแล้วแล้วมานั่งเบิ่ง ไม่อิ่มอยู่เตาผม
ถ้ากินทั้งเห็ดได้เนาะกันนี่แล้วบ่
เพชรบ่ได้แล้วกินบ่ได้เพชร
กินข้าวไหมมันนะ
เห็ดมันก็อิ่มแล้วเนาะ
ไม่เห็นบ่เอ้า
กินข้าวไหม
ซีมบ่
เจ้าอะไรไปนั่ง
ปิดแล้วแม่โทรศัพท์นะเป็นจัดแหละแม่เพชร
เจ้านั่งไปนั่งข้างนั้นเออ
เอาบ่วงมาให้แล้วนะ
กินอีสาน
มานี่
เอาน้ำมาให้ได้เฮ้ยนะข้างหลัง
กินเค้กน้ำจังหวะเฮ็ด
กินเค้กนี่แล้วไม่ต้องมาเพชร
กินยำ
กินข้าวไก่
ใช้บวก
ใช่เอาพริกบ่
ทามินแล้วใส่กอดแต่อันนั้นปะจ๊ะ
พอไหนเขามักจะมักอีก
เพราะว่าเพิ่นจังเพชรฮ่าๆอยู่นี่นะ เอาทำนี่ก็หาว่าเจ้าแอบ
ข้างหลังก็ได้
ซักเครื่องนะแม่เฮ้ยซักเครื่องมาพูดเครื่องนึง
เฮ้ย
สวยออกมาบ่
นี่นะ
ฮะ นี่น้ำปลานิดเลย
มาเลย
ซาบูเลยเนี่ย
เย็นแล้ววะ
ข่อยเพิ่นยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยเด้จ้ะ
อะไรเนี่ยจะอ่านนั่น
สิอาบน้ำแล้วว่าอันสิมาแล้วสิมาแล้วมาแล้วมาแล้วพอว่าห่วยมาทางนั่งขาบัดบ่เฮิงหน่อยว่าสิกลับไปอาบแต่แรกมาแหละ
นะครับเดี๋ยว
กินไหม ปลาหมึกย่างอันนี้อ้าว
เอาไว้อย่างนี้กระโดดมาเลยเด้อ
ลืมมาขับพูดมาหอดเครื่องทางโอ้ย ลืมมาขับพูดมาพูดนะวะ
หมดเลย
มากินกับปลา
เหนียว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 แม่เหนียว
เอาถ้วย
เหนียว
เอามินมาทำล่าง
เหนียวเนี่ย
เนี่ย
เหนียว
ตัวเล็ก
แม่เหนียว
เออเหนียวเออล่างกลัวไป
ใส่ยังเกาะมือ ต้มเปียก
เนื้อขยะนั่นแหละ
บัญญัติมอนมือไปเพิ่นไปหาปลาเนี่ยก็มาจะคอยจะกินอีก มากว่าบ่กิน คนละกินเบิด มาละพัดอิ่มแล้วบ่กิน น้ำแซ่บ
เอาเวทเรามาเก่ง
พอแล้ว
มันเรื่องแค่ตรงตรง
มูลตี โอ้ยตีคนสมบัติ
โอ้บุญวะ มันตี น้องดาว
บักเย็นกินแล้ว
อย่าน้อยมีใช้
ละมงบ่
บ่ได้กินข้าวเป็นมื้อมันกินแต่ใจจะเผื่อหมดแล้ว
ห่อปลาให้ลงมักไงบ่ไหวกับเรา
มันเริ่มสัก
ลืม
ลืมอีกแล้ว
มาเอาไปยักษ์มาเลย
เอา
บ่แม่นมาเลยกัน
มันหิวมันอด มาไปได้มันกลับไปแล้วเนาะ
หาเกลือบ่เห็น
มา
ลงเจ้าบ่มันไปเสียหน่อย
เฮ้ยกินมาได้นี่ได้หมดเลย
กินวันหนึ่งทะเลนห้ามหาก็บ่เห็น ก็บ่กิน
กุ้งเพชรไม่เพชรตัวนี้
ปล่อยกินไปเช้า ปล่อยทำ
กระดูกมันอะไรอยู่เด้อ
ไว้แล้วไปอ้ามา
มึงก็ลืมอันเขามาอยู่
เอานี่ปลาหมึกนี่บ่ได้เผ็ดนะ
เข้าแล้วก็ให้จองให้เรื่องเรื่อย
ได้เลยมา
ใครก็เบื่อเอื้อย เที่ยวกับเขาไปแต่คืนนี้
มันมาเนาะ
มานะ
มึงถิ่มตรงนี้นี่อย่าให้มาลูก
เจ็บท้อง
อ้าเพื่อน
เขานอนแล้ว
เข้าไปอีกแล้ว
ไปรับอีกแล้ว
แล้วทำเนี้ย
เออ
เจ็บอีกบอก
ไม่อย่าไปเทศมาเลยปะ
เอาถิ่มมาแล้วมาอยู่ครบกัน นี่ถิ่มตรงนี้เนี่ยถิ่มด้วย
ไปหมดเลย
อย่านอนอยู่ข้างแม่คุณบัดอย่า นอนอยู่
แข่งกับข่าวอีก
แล้วถ้าไปนอนอยู่ข้างแม่
ออกมาเดี๋ยวเช้า เจ็บอีกบอก
มันสิเช้ามาเลย
เออ
เขาไปให้มาเขาให้นอนน่ะเขาอยากเขาขอมา
คือยามกับเราดอกเท้านะครับ
เจ็บท้องอันยังนอนมันจะมา
ท้องบิด
ถ่ายทั้งที่นะ
ท้องบิดแล้วคน
ลำ
ท้องบิดขนาดนั้น
กิน
ถามว่ามึงกินหยังกินนั้น
หมูยอ
อย่าพลาดลูกอ่ะ
ถ้าจะกินนั้น
เอ้า
หมูอิหยัง
กินยักษ์ตู้หัวใจ
อย่าม่วนลายลูกเลย
กินหมูยอบ่
จักหมูอิหยังเขาห้อง
หวาน
หมูหวาน กินกับได้เลย
กินหมดเด้อ
หมูหัน
หมูหันหมูจังหมูหยังกับหมูหัน
ง่ายที่บาทเลย
อย่างนี้นั่งนี้
หมูหวานนั่นแหละ
นั่งลูกนั่งเลย เขาไม่มองติดมันละ
อย่างเนาะ เดี๋ยวมันมาคำ
คือตอนเราว่าปนพวกว่าแม่นะปู
แล้วคอยเธอค่ะ มันไกลๆมาอ่ะ เอากระว่าคือกันเจ้า
บุญนะครับ คือมันลำเรื่องบ้าน
เออ
มันคู่บ่
แล้วเรื่องมันคู่อีกแหละ
ไปเบิ่งอยู่
ไปรุ่นดอกไปบ่ไปทุกคน
เขากระจ้างมาอีกเลย
ตอนบ่ม่วน
มันต้องเรื่องนะครู่บ่ได้นี่นะ ยืนนี่นะ
แม่น
แต่ว่าเขาไปเบิ่งอยู่วันนบอเขาว่าเป็น แต่เบิ่งแล้วเขาจ้าง
เขาเบิ่งเขาว่า
แล้วก็สอบมาโดดเนาะ
เขากับม่วนอยู่
เขาสอบมาหลายปีเลย
การราคามันก็พอพังค่ะเด้
มันพันมีแต่ผู้เฒ่าเขา
มันเป็นตาจะชวนแม่บ้านไปเบิ่งเนาะ
ถ้าโอกันยังว่ายาล่ำแล้วก็มาแค่ม้า
ฮะ
ยาล่ำแล้วก็มาแค่ม้า
นั่งเอกมา
โอ้ย
แล้วไปด้วยหัวมันยังอีกนุ่ม
จักแล้ว
เราก็เฒ่าอยู่
ดูอะไรเลย
ผัวเราตาย
ตอนแก้วแล้วว่า
ก็เลยว่าเป็นน้ำเรื่อง
กิน ไม่กินได้ฝุ่น
เธอทำอะไร
มันอยากจาม ร้อยจัง
เด็ด
หยุดก่อนบ่
หนึ่งเราได้ในกลุ่มนี้นอนลายอย่างเงี้ย
ลวกเอาไว้ซึ่งนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปทุกคน
แซ่บ ทีมงานซอกินเกี้ยงพี่น้อง
กำลังใจของทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
สบายดีลูก
สำหรับคลิปนี้สบายดี